อ่ะจากภาพข้อนี้ข้อหนึ่งเนี่ยมันคือโซนของ root cap ถูกไหมครับ root cap หรือหมวกรากนั่นแหละ ถัดขึ้นมาจาก root cap ที่เป็นเลขสองมันคืออะไรเอ่ย
อีโวอะไร
โซนที่มันมีการเป็นไง
Division
zone of cell division ก็คือโซนที่มันมีการแบ่งเซลล์นะ เราเรียกว่า zone of cell division นะครับ ส่วนสามเนี่ยน่าจะเป็นโซนที่มันเป็นสามกับสี่เนี่ยเป็นโซนของ elongation เนาะ ส่วนห้าเนี่ยเริ่มมีขนแล้วมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเรียกว่า zone of maturation
Division.
เยี่ยมมากหรือ differentiation ก็ได้ แต่ข้อนี้เขาถามแค่ว่าตรงบริเวณหมายเลขสองเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน เราพิจารณาหมายเลขสองเขาบอกเป็น zone of cell division เรากลับมาเรื่องเก่า zone division คือเซลล์ที่โซนที่มันมีการแบ่งตัวอยู่ตลอดถูกไหมดังนั้นเนี่ยภาพไหนล่ะ ที่ควรเป็นภาพที่มันมีการแบ่ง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 ตัวอยู่ตลอดเวลาดูออกไหมล่ะลูก
กอไก่กอไก่
ตอบกอไก่เยี่ยมมาก เพราะว่าในกอไก่สังเกตดูนะ ในทุกเซลล์อ่ะมันจะมีนิวเคลียสอยู่ข้างในถูกไหมครับ แล้วเซลล์เนี่ยช่องว่างระหว่างเซลล์เนี่ยแทบไม่มีเลยอ่ะ intercellular space แทบไม่มีเลย แล้วก็ในแต่ละตัวจะเห็นนิวเคลียสชัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่เลิศเลอ perfect นะเลิศเลอ perfect